สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวจรรยพร เทพสถิตย์ศิลป์เลขที่ สิบห้า ค่ะ
และดิฉันนางสาว ภัสวัลย์ รัตนศิริสมบัติ เลขที่ สิบเก้า วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ระบำโคมประทีปสุโขทัยค่ะ
ระบำโคมประทีปสุโขทัยนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงประวัติความเป็นมานะคะว่ามันมีมาตั้งแต่ตอนไหน แล้วก็ใครเป็นคนคิดค้นนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องโคมนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงว่าโคมเนี่ยมันทำยังไง มีวัสดุอุปกรณ์ทำยังไงบ้าง และในช่วงสุดท้ายนะคะ เราก็จะมีคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้รับชมความงามของระบำโคมประทีปสุโขทัยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าการแสดงชุดนี้จะเป็นยังไงบ้าง เชิญไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ความหมายของโคมประทีปนะคะ โคมตามพจนานุกรมไทยให้ความหมายเอาไว้ว่า เครื่องครอบตะเกียงเพื่อบังโคมหรือบังคับแสงไฟ ตะเกียงเครื่องตามไฟหรือเครื่องให้แสงสว่าง ซึ่งจะมีเครื่องบังลมหรือเครื่องบังแสงไฟ เช่น การใช้ตั้ง ใช้หิ้ว ใช้แขวน เช่นโคมไฟฟ้าค่ะ ประทีปความหมายตามพจนานุกรมไทย คือไฟที่มีเปลวไฟที่สว่าง โคมหมายถึงสิ่งประดิษฐ์ที่ให้แสงสว่างแทนตะเกียงนะคะ โดยเขาจะมักใช้ในงานบุญ ใช้เทียนหรือตะคันไว้ข้างในครอบไม่ให้ไฟดับ หรือเราจะสามารถผูกกับเชือกแล้วก็ขึ้นไปไว้บนยอดเสาที่สูงได้ค่ะ หรือเราจะสามารถชักลงมาเพื่อที่จะเติมเชื้อเพลิงก็ได้เช่นกันค่ะ ในหนังสือนางนพมาศหรือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ได้กล่าวถึงเรื่องราวของโคมในพระราชพิธีจองเปียงในสมัยสุโขทัยเอาไว้ว่าเป็นพิธีทางพราหมณ์ โดยเป็นพิธียกโคมตามประทีปบูชาพระผู้เป็นเจ้าทั้งสามก็จะมีพระอิศวร พระพรหม และพระนารายณ์ค่ะ ตามกำหนดยกโคมเนี่ยคือเดือนที่สิบสอง โดยจะมีการยกโคมขึ้นตั้งแต่หนึ่งค่ำเดือนสิบสองจนถึงแรมสองค่ำจึงจะลดโคมลงมาจากเสา และบรรดาหญิงชายก็ต่างพากันตกแต่งโคมชักโคมแขวนค่ะ แหล่งที่มาของระบำโคมประทีปสุโขทัย โดยเริ่มจากนายชัยวัฒน์ทองศักดิ์ได้กล่าวถึงหลักฐานที่ปรากฏในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่ง จารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตอนที่กล่าวถึงประเพณีการทอดกฐินเนื่องในเทศกาลออกพรรษาว่า เมื่อออกพรรษา การกฐินเดือนหนึ่งจึงแล้ว เมื่อการกฐินมีพนมเบี้ย พนมหมาก มีพนมดอกไม้ มีหมอนนั่ง มีหมอนนอน บริพารกฐิน โอยทานแลปี แลหยิบล้าน ไปสวดกฐินถึงอรัญญิกภูล เมื่อจักเข้ามาเวียงเรียงกัน แต่อรัญญิกภูลท้าว หัวรานดมบงคม กลองด้วยเสียงพากย์ เสียงพิณ เสียงเลื่อน เสียงขับ ใครจักมักเล่น เล่น ใครจักมักหัว หัว ใครจักมักเลื่อน เลื่อน เมืองสุโขทัยนี้มีสี่ปากประตูหลวง เทียนย่อมคนเสียดกันเข้ามาดูท่านเผา เทียนท่านเล่นไฟ เมืองสุโขทัยนี้มีดังจักแตก เมื่อหมดเทศกาลกฐินแล้วในกลางเดือนของเดือนสิบสองจะมีพิธีเป็นประเพณีการลอยกระทงในสมัยสุโขทัยที่เราเรียกกันว่าพิธีจองเปียงลอยประทีปค่ะ
ระบำโคมประทีปสุโขทัยในปัจจุบัน วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย เป็นสถานศึกษาที่อนุรักษ์และสืบทอดศิลปะสาขาดนตรีนาฏศิลป์ จึงได้สร้างสรรค์ชุดการแสดงที่คิดประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ ได้แก่ ระบำโคมประทีปสุโขทัย ซึ่งเป็นการแสดงที่สร้างสรรค์เพลงและท่ารำ มาจากความงดงามของโคมชักโคมแขวน ในเทศกาลการเผาเทียนเล่นไฟของจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นการสืบทอดประเพณีที่มีมาแต่โบราณ ในรูปแบบของการแสดงนาฏศิลป์ดนตรี เป็นการปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปะ และให้เยาวชนรุ่นหลังได้รู้จัก ร่วมกันอนุรักษ์สืบต่อกันไป วิธีการทำโคมชักโคมแขวน สำหรับการทำโคมชักโคมแขวนในปัจจุบัน ท่านอาจารย์ทองเจือ สืบชมภู ได้กล่าวไว้ว่า โคมแต่ละโคมต้องใช้ระยะเวลาทำประมาณ สองถึงสาม เดือนจึงจะสำเร็จ โดยการนำเอาเมล็ดพันธุ์พืชเม็ดเล็กๆ ได้แก่ เม็ดมะหล่ำตาหนู ข้าวฟางสีส้ม ขาว ดำ เหลือง ข้าวเปลือกนก งาขาว ดำ แดง เทา ถั่วเขียว เข็มหมุด เมล็ดผักกาด เมล็ดข้าวเหนียว เมล็ดผักชี เปลือกไข่ เปลือกไหม ใบลาน ดอกตะแบก ดอกบานไม่รู้โรย ทราย เชือกผักตบชวา ไหมญี่ปุ่น ดวงไฟ กระดาษแข็ง ไม้ไผ่ ไม้อัด กระดาษสา เชือก เส้นด้าย และอื่นๆ มาร้อยเรียงแต่งแต้มให้เป็นโคมชักโคมแขวน แต่ละเสี้ยวของโคมต้องใช้ความประณีต ความอดทน และความพยายามอย่างมาก เพื่อให้สมกับความวิจิตรตระการตาที่นำมาให้ได้ชมกันในงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างอุปกรณ์ในการทำโคมชักโคมแขวนแบบคร่าวๆนะคะ พวกเราได้นำอุปกรณ์บางส่วนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง และนี่นะคะก็คือตัวอย่างความสวยงามของโคมชักโคมแขวนค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ